นั่งตากแดดอยู่
เอาเลย เอา ฮะ วันพระ เตรียมความพร้อมไหว้พระรับศีลพร้อมกัน พร้อมแล้ว อิมินา สักกาเรนะ
ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ ไมหัง ภ ตาปิตุนังมะตาเท วันทามิสา รัง ข้าพเจ้าขอกราบที่เท้า มารดาและบิดาของข้าพเจ้า ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ปัญญาวุฒิกะเรเตเต อินโนวาเทนะมามิหัง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้พร่ำสอนเหล่านั้น ทำให้ข้าพเจ้ามีปัญญาเจริญงอกงาม
สาธุมายังภันเต
วิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสร
ข้าพเจ้าขอถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ตราบเท่าชีวิต ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ในวาระที่สอง ข้าพเจ้าขอถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ตราบเท่าชีวิต ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ในวาระที่สาม ข้าพเจ้าขอถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ตราบเท่าชีวิต ติสรณคัมมันังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สิเลนะสุขติงยันติ สิเลนะโภคสัมปทา สิเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสิลังวิโส ทาเย
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปปาทนมะตะลังกะโลมะเท
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุอาโหพุทโธ
สาธุอะโหพุทโธ
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอาโหธัมโม
สาธุอะโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอาโหสังโฆ
สาธุอะโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุทินังวัฏเมธานัง
สุทินังวัตเมธานัง
อาสาวะขยวหังโหตุ
อาสาวะขยวหังโหตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
อาสวะไขยสิ้นไป
อาสวะไขยสิ้นไป
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด
อิมานิมายังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณช ยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาล
สาธุ
อิทังเมธานัง
อิทังเมธานัง
มาตาปิตุอาทินัง
มาตาปิตุอาทินัง
ญาตกานัง
ญาตกานัง
สังวัตตุไมหัง
สังวัตตุไมหัง
มาตาปิตาทโย
มาตาปิตาทโย
ญาตกา
ญาตกา
อิมัสสะ
อิมัสสะ
อามัสสะ
อามัสสะ
ปฏิง
ปฏิง
ละตันติมามะ
ละตันตุมะมะ
เจตสา
เอตัสสา
อันว่าทานของข้าพเจ้านี้
อันว่าทานของข้าพเจ้านี้
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตราบุตรี
บุตราบุตรี
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
งามหมด
ญาติธรรมพี่น้อง ได้บุญกุศลนำกันเด้อพี่น้องผู้บ่ได้มา ขออนุโมทนานำกันครับผมก็ขอสวัสดีครับ
อิสระ เดี๋ยวลา